ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินนะฮะเอ้ยสนามรถไฟสถานีรถไฟนะ ความเร็วสูง รอขึ้นเครื่อง รอขึ้นรถไฟนะครับ ไป จิ๋วจ่ายโก้ ตงฟานตงฟาน จาก เมืองอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปเมืองตงฟานนะ เฉินตูไปจงฟานนะ นี่ก็กว่าจะขึ้นมาก็ทุลักทุเลน่าดูนะ น่าเข้าคิวกันน่าดูนะฮะนะ ความเร็วก็ไม่ออกจากมือใหม่ๆความเร็วก็อยู่ที่120เอง ไปเลย ลงจากสนาม สถานีรถไฟนะครับ แล้วก็เดินมาไกลพอสมควรนะ เพื่อจะมาขึ้นรถ
เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่เลย เราสังเกตสองข้างทางของเขา เขาจะไม่เหมือนใช้ชีวิตเหมือนชาวฮั่น ชาวทิเบตโอเคเรื่องชาวทิเบตมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาล่ะ มีอะไรขึ้นชื่อครับ
ทิเบต
มีอะไรครับ ถูกต้อง วัด วัดเขาเรียกว่าเจดีย์เขาถูกต้องไหมครับ
ใช่นี่
วัดแล้วก็มีอะไรครับ
อ่า
จามารี
จามรีจามรีจามรี
แล้วก็มีนะครับ ของชาวทิเบตเลย
ระหว่างทาง ไปเมืองซงฟานนะครับเมืองโบราณซงฟานเนี่ยก็จะ ขับรถนี่เป็นใช้เวลาเป็น ชั่วโมงชั่วโมงนะฮะนะครับ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นภูเขา ช่วงนี้มาเมืองซงฟานนะเมืองซงฟานเมืองเก่าซงฟานจะไปถ่ายรูปอนุสาวรีย์ นะครับ เจ้าหญิง ชาวฮั่นกับ กษัตริย์นะครับของทิเบตนะฮะ นะครับเมืองซงฟานนะครับ ข้างหลังเป็นกำแพง